สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเครื่อง turbo ด้วยนะคะ Mg ห้า นะคะ หนึ่งจุด ห้า X Sunroof Turbo เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลกล้องส่องถอยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะซันรูฟระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ สองหมื่น บาทผ่อนสบายๆ เดือนละ หกพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูเครื่องยนต์ turbo นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย turbo แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ แต่งครบสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังเติมน้ำมัน ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ติดฟิล์มพร้อม body สวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ภายในก็เป็นสีดำแนวสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลง่ายด้วยนะคะ มี moonroof อีกต่างหาก มีทั้ง moonroof แล้วก็ได้ทั้งเครื่อง turbo นะคะ ราคาเบาๆค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Mg ห้า หนึ่งจุด ห้า X Turbo Sunroof เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ